สวัสดีเธอผู้เป็นที่รักของฉัน หากเธอรู้สึกเหงา ว้าเหว่ ลึกๆข้างใน เธอลองเงียบแล้วคุยกับฉันสิ เธอโปรดรู้ไว้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีฉัน ผู้ที่คอยติดตามเธอทุกลมหายใจ ผู้ที่อยู่ข้างในใจเธอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรที่ไหน รู้สึกอย่างไร ฉันรับรู้ได้ และฉันก็มีประสบการณ์พร้อมๆกับเธอ แม้ยามเธอสุข ยามเธอทุกข์ ยามเธอเจ็บปวด หรือยามเธอเบิกบาน ฉันก็อยู่และรับรู้ได้ตลอดเวลา ฉันอยากขอบคุณเธอที่เธอเป็นผู้ที่เสียสละลงมาเล่น มาเรียนรู้ มามีประสบการณ์ เธอรู้จักคำว่ารักเป็นเช่นไร ใช่แล้ว รักมันสุดยอดจริงๆ มันทำได้ทุกสิ่ง มันยอดเยี่ยม มันทำได้ทุกอย่าง ความรักมันยิ่งใหญ่มากจริงๆ มันทำให้เรามีพลังงานความถี่สูง มันมีความเบิกบาน มีความเปรมปรี พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป รักเธอเองทำตัวเองให้มีความสุข เบิกบาน พร้อมที่จะส่งต่อพลังงานที่ดีให้กับคนอื่น แค่เธอหันกลับมารักตัวเอง พลังคลื่นความถี่นี้จะแผ่กระจายออกไปรอบๆตัวเธอ คลื่นนี้จะส่งไปถึงจักรวาล ไปยังโลกแม่แกอา มันจะช่วยเพิ่มพลังงานของโลก แล้วส่งต่อไปยังผู้คนรอบข้าง แค่เพียงเธอยิ้มหรือแค่คำทักทาย แม้จะกับคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม
ขอบคุณครับ CD4 ครับ
ก็เป็นการเพิ่มพลังความถี่ให้สูงขึ้น
กับ
มันง่ายแค่นี้เอง แล้วคนที่มีความรักจะให้อภัยกับคนอื่นได้ง่าย ให้อภัยกับตัวเองได้ง่ายๆ จะมองว่าทุกอย่างมันคือการเรียนรู้
CD4 กับไวรัลครับ
และมีประสบการณ์
CD4 กับไวรัลครับ
จะไม่โทษคนอื่น
เป็นไหมนิดนึง
เพราะเขาก็เหมือนเรา
ก่อนเนาะ
เพียงแค่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักความจริงนี้
แป๊บนึง
ฉันขอให้เธอมันเข้าหาใจของเธอ ติดต่อกับฉัน พูดกับฉันบ่อยๆ เพราะเธอมีฉัน และฉันก็มีเธอที่รักของฉัน ฉันคอยปกป้องคุ้มครอง
ครับผม
และแนะนำเธอตลอดเวลา
ขอบคุณมากนะครับ ครับ
ขอเพียงเธอเงียบ แล้วฟังเสียงของฉันให้มากขึ้น หากจะมีใครไม่เข้าใจเธอก็ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเธอ จงใช้ความรักของเธอนำทาง อานุภาพของความรักคือพลังงานความถี่ที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือรักแบบไม่มีเหตุผล รักแบบไม่มีไฟแนบ แล้วเธอจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์แห่งรักนี้
ขอบคุณนะครับ
ต่อไป จากฉันผู้ที่อยู่ในใจเธอตลอดและทุกลมหายใจ ขอบคุณ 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 และ